กราบสวัสดีคนดูทุกๆคนเนาะมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่อง MUMMY CHANNEL อีกคือเก่าเหมือนเดิมเนาะมื้อนี้ MUMMY CHANNEL มาเสนอเกม Rooster Rumble เนาะเกมไก่ชนของค่าย พี พี ก็นับว่าเป็นเกมใหม่อยู่แหละเนาะจัดทุนที่ ห้าพัน บาทกันเลยทีเดียวเนาะทุกคน bet ยี่สิบ bet ยี่สิบสีขาวหน้าลายดีขนาดใดเขาบ่เนาะ bet ยี่สิบของแอดเนี่ยเนาะ scatter scatter หมาเปล่าเนี่ยสามช่องหมาเปล่าโอ้โหยเอาลุ้นต่อลุ้นต่อยังได้ลุ้นต่ออีกอืมได้สามบาทเน้นๆดอกนี้โอ้โหสำหรับเกมนี้แอดก็เล่นเป็นเวลาสองทุ่มแล้วนะคะทุกคนสำหรับคนนอนดึกสองวันแล้วเนาะแอดลงคลิปดึกอือหือยี่สิบห้าบาทโอ้โหดอกนี้ยี่สิบห้าเน้นๆอือหือฟรีซับเอ้ยเทอร์โบเข้านะคะทุกคนเออชนเข้าไปสีไหนชนะโอ้โห big win จ้าดอกนี้ big win หกร้อยเจ็ดสิบแปดบาทเนาะดอกนี้โอ้โหดอกนี้มาอีกแล้วโอ้โหสวยไปต่ออีกชนอีกเอออือหือสี่ร้อยหกสิบสี่ยั่วๆโอ้โหจัดว่าเด็ดจัดว่าเด็ดหลังจากที่เงียบมานานก็ชนไก่ชนไก่หรือไก่ชนดีโอ้โหได้สองบาทเองค่ะทุกคนเบ็ดยี่สิบเอจ่ายน้อยแท้วะอ่ะไปไม่ไหวนะคะทุกคนขอลดที่สิบสองบาทก็แล้วกันเนาะ เบ็ดตั้งยี่สิบอะจ่ายน้อยแท้ จัดไป ขอเพิ่มเบ็ดสี่สิบเลยก็แล้วกัน โอ้โห scatter scatter มาบ่เนาะ scatter เนี่ย โอ้โห บอกเขานะคะทุกคน bet สี่สิบดอกแรกได้ที่สิบสองบาท โอ้โห สิบสองยั่วๆต่ออีก ดอกนี้หนึ่งร้อยเออ จัดไปหกบาทต่ออีก ชนอีก สี่บาท โอ้โห ไป ต่ออีก อือหือ ดอกนี้แตกสวย ชนอีก จัดไป โอ้โห ห้าร้อยเก้าสิบแปด เยอะๆดอกนี้
เบ็ดสี่สิบ เบ็ดสี่สิบเขาอยู่เนาะทุกคน เขาหน้าลายดีอยู่เนาะ ชึบ พอแต่ยองหนึ่งก็บอกเข้าแล้ว โอ้ย มา หกสิบสี่ แปด โอ้โห ร้อยยี่สิบ สามร้อยหกสิบ ยั่วๆ โอ้โห เป็นสี่ร้อยสามสิบสอง ดอกนี้ อือหือ ไป ไป โอ้โห อือหือ ไปอีก ต่อ ชุบ คูณห้า โอ้โห สองร้อยแปดสิบแปด โอ้ my god ชุบ เอาระหว่างนี้แอดก็ขอฝากโปรดีๆของยี่สิบสองฟันทางเว็บของแอดไว้ด้วยเนาะ ฝาก ห้าร้อยเนาะ รับฟรีหนึ่งร้อยเนาะ กา ฝากผ่าน True Wallet ก็สามารถจัดได้กันทุกค่ายเกมกันเลยเนาะ แล้วก็โปรนี้มีทำเทิร์นหกเท่าเนาะ แต่ถ้าเพื่อนๆคนใดที่บ่ชอบรับโปรเนาะ ก็สามารถฝากขั้นต่ำเพียงสามร้อยผ่าน True Wallet ก็สามารถจัดได้ทุกค่ายเกมเหมือนกันเนาะ
คิดว่าเบ็ดร้อยยี่สิได้คืนไก่หรือเปล่าหรือว่าจะโดนไก่เอาคืนก็บ่รู้เนาะ จัดเบ็ดร้อยยี่ ร้อยยี่จะแตกไหมร้อยยี่จะมาไหมอื้อหือ มาหรือเปล่า ร้อยยี่ร้อยยี่ เบ็ดร้อยยี่สิบสิมาบ่ไก่ชน เบ็ดน้อยยืดเยื้อทุกคน แตกกันได้แค่นิดเดียวเนาะโอ้โหมาแล้วร้อยยี่ทุกคนมาแล้วร้อยยี่ มาอีกโอ้ดอกนี้ ว้าวห้าพันเจ็ดนะคะทุกคนดอกนี้โอ้โหแน่นอนเนาะคลิปนี้แอดก็ขอหยุดไว้เพียงเท่านี้ก่อนก็แล้วกันเนาะฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง MUMMY CHANNEL เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปเนาะเอาไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้าจ้า